สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เก้า แล้วนะครับ กลับมาพบกับมาสเตอร์โอนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ หรือว่าวิชาคอมพิวเตอร์สำหรับน้องๆอนุบาลนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์จะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของโปรแกรม Paint นะครับ โปรแกรม Paint โปรแกรม Paint ก็ใช้ในการวาดรูปเนาะ ตรงนี้ลูกๆได้รู้จักกันแล้วนะครับสำหรับการเปิดโปรแกรม Paint นะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Start นะครับ Start แล้วก็ค้นหานะครับที่ช่อง Search โดยไปที่คำว่า Paint นะครับ P A I N T ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรม Paint ได้พูดไปแล้วเนาะสำหรับการสร้างชิ้นงานใหม่นะครับ เราก็ไปที่เมนูไฟล์ New เป็นการสร้างชิ้นงานใหม่ Open เป็นการเปิดชิ้นงานเดิม Save เป็นการบันทึกงาน ส่วน Save As เนี่ยจะเป็นการบันทึกงานครั้งแรก และเรายังสามารถนะครับปริ้นรูปภาพที่เราวาดออกมาได้ด้วย เรามาทำใบงานที่ เก้า นะครับ ทบทวนความรู้ การทบทวนความรู้นะครับ ในใบงานที่ เก้า นะครับมาสเตอร์ก็จะให้เราจับคู่รูปภาพกับความหมายให้ถูกต้องนะครับ New นะครับ ตรงกับคำว่าอะไร ให้ลูกนะครับ ลากเส้นลงไปนะครับที่ข้อ Open นะครับ Save แล้วก็ Save As ส่วนด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะเป็นข้อความบันทึกเป็นงานใหม่ สร้างชิ้นงานใหม่ เปิดชิ้นงาน แล้วก็บันทึกงานเดิม ให้ลูกจับคู่รูปภาพกับความหมายให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์นะครับจะพาลูกๆไปฝึกวาดรูปนะครับในโปรแกรม Paint กัน แต่ว่ามาสเตอร์เนี่ยจะไม่ใช้โปรแกรม Paint ในคอมพิวเตอร์เนาะ เพราะว่าเผื่อลูกๆนะครับใช้สมาร์ทโฟนหรือว่า iPad ในการเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาสเตอร์นะครับจะแนะนำเว็บไซต์นะครับสำหรับวาดรูป เดี๋ยวมาสเตอร์จะวาดให้ดูทั้งในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใน iPad เลย ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วเราก็พิมพ์นะครับ J นะครับ เจ เอส paint dot app อันนี้ที่มาสเตอร์ได้วาดรูปตึกให้ดูสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือกันนะครับ เครื่องมือเนี่ยหลักๆนะครับก็จะอยู่ด้านซ้ายเนาะ ก็จะมีเครื่องมือวาดรูปนะครับ แล้วก็เครื่องมือใส่สี Fill with Color เครื่องมือวาดรูปเนี่ยเดี๋ยวมาสเตอร์จะคลิกที่ลายนะครับ เส้นตรงก่อน มาสเตอร์จะเลือกรูปแบบนะครับ เป็นเส้นที่สาม เป็นเส้นที่สามเนาะ แล้วมาสเตอร์เนี่ยจะทำสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม ทำกรอบก่อนนะครับทำกรอบสี่เหลี่ยม โอเคนะครับเป็นกรอบในการวาดรูปเนาะ จากนั้นนะครับมาสเตอร์จะวาดรูปบ้าน อ่าวาดรูปบ้านเนาะรูปบ้านเนี่ยจะใช้รูปทรงเลขาคณิตอะไรบ้างนะครับจะใช้รูปทรงทางเลขาคณิตอะไรบ้างนะ ตัวบ้านนะครับเราก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม แล้วก็ มาสเตอร์จะทำแบบนี้เนาะ สี่เหลี่ยมนะครับ หลังคานะครับหลังคาเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมแต่ในตัว Paint Online เนี่ยเราจะไม่มีรูปสามเหลี่ยมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาสเตอร์จะใช้เป็นเส้นตรงนะครับในการวาด ตรงนี้ลูกก็ต้องใช้ฝีมือนะครับในการ เห็นไหมครับตรงนี้ลูกก็ต้องใช้ฝีมือนะครับในการวาดนิดนึง มาสเตอร์ก็จะลากนะครับลาก ไปด้านขวาปึ๊บนะแล้วก็ลากเส้นต่อกันถ้าเส้นขาดแบบนี้นะครับลูกจะไม่สามารถใส่สีได้เนาะสีจะออกไปด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการย้อนกลับให้เราไปที่คำสั่ง edit แล้วก็เลือกที่คำว่า undo นะครับ undo มาสเตอร์ก็จะลากเข้าไปแบบนี้เลยนะครับจากนั้นเราก็วาดประตูนะครับประตู ปึ๊บ เนี่ย บางคนบอกว่าประตูก็ต้องมีที่เปิดประตูมาสเตอร์ใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับง่ายๆวาดอะไรครับ หน้าต่างหน้าต่างแบบง่ายๆนะครับหน้าต่างแบบง่ายๆใช้สี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้เส้นตรงนะครับทำเป็นช่องกระจกนะครับว้าว ตอนนี้มาสเตอร์ได้ช่องกระจกมาแล้ว ต่อไปนะครับ เราก็อาจจะลงสีนะครับลงสีเพื่อความสวยงาม มาสเตอร์ก็จะไปที่คำสั่งถังสีก่อนนะครับคำสั่งถังสี จากนั้นนะครับเรามาเลือกสีด้านล่าง เลือกสีด้านล่างเนาะมาสเตอร์จะเลือกบ้านนะครับเป็นสี เขียวอ่าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับหน้าบ้านก็จะออกสีอะไรดีเอ่ย สีอะไรดีครับ เอาสีชมพูไหมครับนี่สีชมพู หลังคาบ้านมาสเตอร์เอาเป็นสีฟ้าเข้ากันไหมก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไป นะ ประตู เป็นสีน้ำตาลที่เปิดส่วนหน้าต่างเป็นสีอะไรครับกระจกก็ต้องเป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้า เราก็จะได้บ้านแล้วนะครับหนึ่งหลัง ลูกๆลองเอาไปวาดกันดูนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะ move นะครับเปลี่ยนเป็นวาดใน iPad นะครับแล้วเรามาดูกันว่าใน iPad เนี่ยสามารถวาดได้หรือไม่ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับเมื่อเราเปิด iPad ขึ้นมานะครับหรือว่าใครที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่า iPad นะครับเรานะครับก็จะเข้าไปที่นะครับ แอปพลิเคชันนะครับเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับหรือ Safari ก็ได้ แล้วก็ในช่อง Search นะครับ เราก็จะพิมพ์ว่า เจ เอส paint dot app นะครับ แล้วกด go เห็นไหมครับ ว่าเราสามารถเข้ามาได้เหมือนกัน ตรงนี้นะครับแนะนำเนาะให้เราเนี่ยหมุนหน้าจอนะครับ หมุนหน้าจอให้เป็นแนวนอน เพื่อที่จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้น การวาดรูปก็เหมือนกันนะครับ เราก็ทำไปที่เส้นตรงนะครับ เพื่อที่จะเลือกเส้นก่อนนะครับ เลือกเส้นก่อน จากนั้นนะครับเราก็ใช้สี่เหลี่ยมนะครับในการทำกรอบก็ลากปึ๊บอันนี้ใช้ iPad ทำเนาะนะครับอันนี้มาสเตอร์ใช้ iPad จริงๆนะครับ ใช้ iPad จริงๆ เห็นไหมเอ่ยนะครับมาสเตอร์ใช้ iPad นะครับในการทำนะครับใช้ iPad เลยทำได้เหมือนกันนะครับเราก็วาดรูปสี่เหลี่ยมปึ๊บนะครับแล้วเราก็วาดต่อนะครับ ใช้ปากกาก็จะง่ายหน่อย ถ้าทำผิดทำไงครับ ไปที่ edit undo แล้วก็ลากต่อจึ๊บเราก็อาจจะยากนิดนึงนะครับในการใช้ iPad แต่ถ้ามีปากกานะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับปึ๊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 บเห็นไหมครับ อันนี้มาสเตอร์วาดแบบเร็วๆเนาะวาดแบบเร็วๆเลยปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ เราก็จะได้บ้านหนึ่งหลังออกมาแบบง่ายๆเลย แล้วเราก็ใช้เส้นตรงใช่ไหมครับในการลากปึ๊บมาสเตอร์ก็ทำแบบเร็วๆ ใส่สีเราก็ไปที่อะไรครับ ไปที่ถังสีเนาะแล้วก็เลือกสีด้านล่างเราก็เอามาใส่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหมครับ เราก็ใส่สีบ้าน สีบ้านสีอะไรดีครับบางคนบอกสีชมพูสีชมพูไปเลยมาสเตอร์หลังคาสีเขียว สีส้มนะครับ แล้วก็ประตูบ้านสีน้ำตาลปึ๊บ เห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้ iPad นะครับในการวาดรูปได้เหมือนกันเนาะ โดยใช้เว็บไซต์นะครับ จี เอส paint dot app เนาะ ตรงนี้เราก็สามารถทำได้เลยนะครับทำได้เลย โดยที่นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องมีคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถเรียนได้นะครับ แล้วก็ฝึกทักษะได้ ลูกๆลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ ลองเอาไปฝึกกันดู แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ตอนช่วยเหลือดาวยูเรนาตอนที่สาม
ปู่จะส่งแบ่งปันเข้าแข่งขันขับยานส่วนปู่ก็จะคอยควบคุมระบบเผื่อเครื่องมีปัญหาพร้อมไหมแบ่งปัน
พร้อมแล้วครับคุณปู่แบ่งปันเคยฝึกในเกมคอมพิวเตอร์ด้วยครับ
คุณปู่จะทำอะไรเหรอครับ
ปู่จะควบคุมระบบยานให้แบ่งปันนะ
เฮ้ย นี่มันอะไรเหรอครับคุณปู่
นี่ก็คือโปรแกรม Windows จ้ะอยู่โปรแกรมนี้ปู่จะใช้ควบคุมระบบปฏิบัติการของ Windows
ยอดไปเลยค่ะคุณปู่
มาพวกเราไปสนามแข่งกันเถอะ
ครับ
ตามที่เราเคยตกลงกันไว้ในวันนี้ถ้าใครชนะจะมีสิทธิ์ดูแลเมืองยูเรนานี้ เมื่อพร้อมแล้วขอให้ทุกคนเข้าประจำที่ได้เลยลำที่หนึ่งตัวแทนจากดาวยูเรนาควบคุมโดยแบ่งปันลำที่สองตัวแทนจากดาวโจรควบคุมโดยอาก้า
โอ้โห ปุ่มเยอะจัง กดสีอะไรดีอะเนี่ย งั้นกดปุ่มนี้ละกันฮึ
โอ้ยโอ้ยขำ <laughs> อย่างนี้เจ้าเด็กนั้นตามมาไม่ทันแน่ๆชนะใสๆลองเอานี่ไปกินซะ
ว้าขี้โกงนี่นะ โอ้ยเฮ้ยยิงมาอีกแล้วว่ะ
<laughs> หลบเก่งนี่เจ้าหนอ
แล้วอย่างเงี้ยแบ่งปันจะแซงได้ไงเนี่ยเฮ้ย
แบ่งปันนี่นี่ปู่เอง
ฮะ เสียงคุณปู่นี่นะ
นี่ฟังนะแบ่งปันตอนที่เจ้าอาก้ายิงลำแสงออกมาแต่ละครั้งจะใช้พลังงานสูงทำให้สิ้นเปลืองพลังงานยิ่งยิงออกมามากเท่าไหร่พลังงานการขับเคลื่อนก็จะยิ่งช้าลงไปด้วยจังหวะที่เจ้าอาก้ายิงออกมาน่ะให้แบ่งปันกดเร่งพลังสีฟ้านั่นทันทีเลยนะ
ครับคุณปู่
หลบเก่งนี่เจ้าหนอ
นี่ตอนนี้แหละ
บ้านะข้าแพ้ละเนี่ย
ผู้ชนะคือแบ่งปัน
เย้แบ่งปันชนะแล้วเก่งมากเลยแบ่งปัน
ฮิเพราะกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนไงเล่า
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อ้าว แล้วพวกนายไม่กลับเหรอ
กลับสิถามได้ว้ายเจ้านายจ๋ารอด้วยจ้า
ขอบใจมากเลยนะแบ่งปัน ทีนี้ดาวของเราก็จะปลอดภัยแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกยู แบ่งปันน่ะยินดีช่วย
โปรแกรม Windows คือโปรแกรมที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ Windows ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ เช่น Windows เก้าสิบแปด Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด Windows แปด ค่ะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ